Give it to me like.
โอเคครับผมท่านผู้ชมก็อยู่กับไฮโลไทยนะครับบิวดี้99ครับท่านผู้ชม ตามในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุยกันหน่อยอะว่าจะ รอดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้46 45ครับตาม3 สูง3หรือว่า4กำลังจะวิ่ง หรือว่า4กำลังจะวิ่งครับท่านผู้ชม มา4วิ่งมา แล้วก็ไฮโล1,000นะครับคิดอะไรมาออกเกมไฮโลไปก่อน4วิ่งตัวละ800โอ้ยไฮโลมาว่ะท่านผู้ชมเม็ดเดียว แต่สีไม่มี <laughs> แต่สีไม่มีเลยครับท่านผู้ชม นี่คืองานหยาบของเราแล้วล่ะ นะ4อีกทีครับ6 4ไหม6 3 5
5 6
ไม่ได้เลยท่านผู้ชม น่าจะหนักจริงนะเนี่ย3 1แล้วกันเนาะ1กับ3 1กับ3ครับ3มาแล้ว1ด้วย สูง3เนี่ยพอจอดเลขมันแม่นมาแบบนี้ก็ ไม่รู้จะพูดไงเลย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ยท่านผู้ชม มาขนาดนี้3กับ1สู้อีกทีครับท่านผู้ชมสู้กับมันขาดใจเลยอะมาดิ สู้กับมันขาดใจเลยครับ6 3 สูง3 4 3 1โอ้โห
4 6
โดนเบิ้ลไป2เปิดจุกเลยครับท่านผู้ชม 11,000 ครับท่านผู้ชม ยังไงต่อดี นะ1เม็ดเดียวต้นพัน แล้วก็ไฮโล1,000สู้เท่าที่สู้ได้เลย1,000 เดียว <laughs> สู้เท่าที่สู้ได้ครับ13โอเค1ต้นพัน13 ยังเป็นเบิ้ลนะท่านผู้ชม
1 1 3
สู้ทุกเปิดจริงๆนะเรา ไม่ยอมแผ่วครับท่านผู้ชม ไม่ยอมแผ่ว11ต้องมี6 6มายาว6โดนตัด6กลับมาไหม6ต้นพันไฮโลต้นพันนะครับ ขอละ62ยังเป็นเบิ้ลท่านผู้ชมดูดิ
2 6 6
ปวดใจปะล่ะ ปวดใจหรือเปล่ามาแบบนี้ปวดใจนะท่านผู้ชม <laughs> อ๋อขออีกทีครับท่านผู้ชมผม6คู่กับ1แล้วกันนะ ภาวนาขอให้มาคู่กัน ภาวนาขอให้มาคู่กันนะครับ ได้ไม่ได้6กับ1 4 6 1ทั้ง6ทั้ง1ครับท่านผู้ชม
3 3
กู๊ดบายแล้วหมดเลย
4
<laughs> อ่ะยอมวันนี้สุดจริง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ